ฮัลโหล ฮัลโหล ทดสอบครับ นี่เราทดสอบ tweeter นะฮะ เป็น tweeter ตัวธรรมดานะครับ ในชุดโปรโมชั่นและ tweeter Mo นะฮะ 425 ภายใต้แบรนด์ YSK ตัวใหม่ล่าสุด รุ่นปาก 3 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ 3 นิ้วนะฮะ ไว้ตัวนี้เป็นไทเทเนียมนะครับ ให้ความคมชัดนะครับ แล้วก็ให้เสียงแหลมที่กว้างนะฮะ อันนี้จะแคบนะครับ แล้วก็เป็นไว้ธรรมดาเลยนะครับ อันนี้ด้านหน้าเขานะฮะหล่อเหลาเอาการต่างกันนะครับ ตัวนี้ฮะสำหรับตัวธรรมดานะครับ ก็คือตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ดูตูดดูแม่เหล็กดูความสวยงามต่างกันนะครับ ตอนนี้เราเปิดนะครับ 8 นิ้วดอกนี้และ tweeter ดอกนี้อยู่นะฮะ volume เดี๋ยวนะฮะให้ดู volume นะฮะ volume อยู่ที่ 24 นะฮะโอเค เดี๋ยวจะปิด tweeter ธรรมดานะครับ เปิด tweeter ไทเทเนียมฮะ เป็นไงครับ จิกจิจิเลยนะฮะ ฟังแทบจิกหูกันไปเลยฮะ คมชัดเนื้อเสียงสะอาดสะอ้านนะครับกว้างนะครับ สามารถให้พลังเสียงได้แรงกว่านะครับ เห็นไหมฮะ การเก็บรายละเอียดของเสียงแหลมนะครับ ไปได้ไกลกว่านะฮะ เดี๋ยวจะปิดนะฮะ แล้วเปิดธรรมดาให้ฟังอีกทีฮะ เสียงอับลงไปทันทีนะครับ นี่ volume เท่ากันนะ ผมไม่ได้เร่ง volume ในเครื่อง Head Unit นะฮะ อันนี้เปิด volume เดียวกันนะครับ แตกต่างที่ tweeter อย่างเดียวนะฮะ เสียงกลาง 8 นิ้วเหมือนกันครับ ปิดเปิดใหม่อีกทีฮะ โอเค เป็นไงฮะ แบบนี้ต้องจัดแล้วนะครับสำหรับใครที่ใส่ชุดโปรโมชั่นไปสนใจจะอัปเกรดเป็น ตัวไทเทเนียมนะฮะ 3 นิ้วนะฮะ แบบนี้ฮะ เป็นไว้รุ่นใหม่แล้วนะครับ tweeter ตัวนี้สามารถเอา tweeter เก่ามาอัปเกรดได้นะครับ ในราคาประหยัดสำหรับใครสนใจ inbox ได้เลยนะฮะหนารออยู่ฮะ ลาไปก่อนครับ